ได้มาแล้วนะ อันนี้ ส้มป่อย ใบส้มป่อย เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบส้มป่อยกัน อันนี้ใบส้มป่อย เห็นไหมเดี๋ยว เอาออกให้ดู อันนี้ซื้อมา มัดละสิบบาท ซื้อมาสองมัดนี่ อร่อยนะ นี่ใบส้มป่อย แล้วก็จะมี ตะไคร้ ตะไคร้ เราจะมาต้มปลานิล นี่ปลานิลโลนึงนะปลานิล ที่ซื้อตลาดมาเมื่อกี้ อันนี้หนึ่งโลนะปลานิลไซส์หนึ่งโลอ่าโลละแปดสิบบาท ซื้อมาแล้ว แล้วก็อันนี้เรามาตำเครื่อง อ่ามันจะมีขมิ้นกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ ตำไปก่อน ตำให้มันพอหยาบๆแล้วก็ ตามด้วยหอมแดง ตามไป ต้มปลานิลใบส้มป่อยนะครับเนี่ย นี่ใบส้มป่อยเรา ใบส้มป่อยนี้จะทำให้เปรี้ยวนะ ต้มปลานิลใส่ใบส้มป่อยเยอะขนาดนี้เลยมันน่าจะเปรี้ยวน่าดู เดี๋ยวเราตามก่อน ตามให้พอหยาบๆพอละนี่ครับทุกคนเราจะตำหยาบๆประมาณนี้เนี่ย แล้วก็มีพริกด้วย ใส่พริกเพิ่มไปด้วยเพราะว่าเพิ่มความเผ็ดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อครับหม้อประมาณนี้นะ นี่ใส่ประมาณครึ่งหม้อเดี๋ยว เราจะรอให้น้ำเดือดก่อน นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ไปเลย ใส่มาหมดเลยนะ น้ำล้างครกซะหน่อย ยังไม่หมดครับ เราใส่ใส่เครื่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบแล้วก็ ใส่ปลาลงไปเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันคราวเท่าไหร่ นี่ปรุงรส ใส่รสดีเข้าไป ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ในห้องน้ำไม่มีหรอกเรามีแค่ของกินที่ใช้แค่นั้นเอง
ใส่ปลาลงไป ตอนที่ใส่ปลาลงไปปล่อยให้น้ำเดือดนะเราไม่ต้องคน กลิ่นตะไคร้กลิ่นขมิ้นกลิ่นพริกมาหมดแล้วตอนนี้ หอมแดงโอ้โห ถ้ามีฝาเนี่ยนะไม่ปิดฝานะ หม้อตัวนี้ฝาหายไปไหนไม่รู้เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ อ้าวใส่ใบส้มป่อยไปแล้ว ลัดขั้นตอนยังไม่เดือดเราใส่ใบส้มป่อยไปแล้ว สงสัยลืม โอเคใส่ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อที่จะให้มันเปรี้ยว
ไม่ก็ถ้าไม่ใส่ตอนนี้น้ำมันก็ไม่ออกสิใส่ไปบางส่วนก่อน
ทำให้น้ำมันออกนะน้ำมันจะออกเปรี้ยวๆนะใบส้มป่อยเนี่ย แดงๆมันเป็นช่วงเป็นช่วงนะใบส้มป่อยบางช่วงก็มีบางช่วงก็ไม่มี นี่ต้มไปสักพักถ้ามีฝานี่แป๊บเดียวนะร้อน เมนูนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณยี่สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีเนี่ย ง่ายๆอาหารบ้านๆทำง่ายๆรอให้น้ำเดือด แล้วก็เนื้อเนื้อปลาเปลี่ยนสีก็กินได้แล้วเนื้อปลาออก ขาวๆหน่อย รอให้น้ำเดือดสัก หน่อยแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ เอาลงกินได้เลย เดือดอย่างนี้เริ่มได้แล้วเดี๋ยวรอสัก สองสาม นาที แล้วก็ ตักใส่จานเอาไปกินกันเลยโอเค นี่ได้มาแล้ว ควันขโมงเลยครับ